สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมานะครับหลังปิดลีก พี วี พี นะครับก็สี่ทุ่มพอดีเป๊ะเลยนะครับตาราง login นะประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับเข้ามาตอนสี่ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนก็จะ reset เป็นวันที่สองนะครับซึ่งผมจะมาเปิดกาชาซ้ำอีกครั้งนะครับกันที่ ไอ ดี หลักนะครับเพิ่มโอกาสมาเรียบร้อยแล้วนะตามที่บอกนะครับว่ามันต้องมีแน่นอนและคิดว่าน่าจะมานะครับอ่าสี่ทุ่มวันเสาร์ก็ถือว่ามาเป๊ะเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยไปเปิดหลังเที่ยงคืนนะครับผมว่ามันน่าจะต้องแข่งแย่งกันนิดนึงนะเพราะว่ามันปิดลีกนะครับได้รับรูบี้มาปุ๊บเนี่ยก็คงจะแย่งเปิดกันเพียบนะครับโอกาสมันก็น่าจะตีกันสักนิดนึงนะผมก็เลยนะครับมาเปิดก่อนเลยอ่ะเพิ่มโอกาสนะครับเจสสิก้ากับแซลลี่ก็ถือว่าเป็น Ranger ที่เจ๋งที่สุดแล้วนะครับของรอบนี้นะครับถ้าไม่ชอบก็เก็บกันไปยาวๆรอลุ้นกลางเดือนนะว่าตัวธาตุมืดจะมาไหมอย่างที่บอกว่าอ่าผมยังไม่เห็นข้อมูลใดๆนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่มีก็อาจจะข้ามไปยาวเลยนะครับเป็นเดือนธันวาคมนะรอบโคโรโบจริงๆผมไม่อยากจะให้มองยาวขนาดนั้นนะแต่บางคนถามไปแล้วนะครับว่าคริสต์มาสจะมีกิจกรรมมีเกียร์มีอะไรไหมโคโรโบเป็นไงบ้างเอาไว้ก่อนดีกว่าโอเคผมขอเอาเดือนนี้ก่อนนะอ่ะมาลุ้นกันดีกว่าครับโอเค รูบี้นะครับมีอยู่เท่าไหร่เจ็ดร้อยโอ้โหได้เปิดสองรอบสองรอบนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเสี่ยงมากนะแต่ก็ต้องเปิดครับทำอะไรไม่ได้ ตั๋วมีไหมตั๋วน่าจะหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอตั๋วนะครับจากกล่องของขวัญซันลี่นะครับก็ได้มาสามใบนะครับเมื่อเปิดครบห้าครั้ง โอเคเพิ่มโอกาสอ่ะเรามาถูกตู้นะเออทุกทีนี่แบบว่าผมผิดตู้ตลอดเลยครับเพราะบางทีตู้เพิ่มโอกาสมันอยู่ข้างล่างบ้างไปอยู่ข้างบนบ้างนะ อ่ะมาลุ้นกันครับว่าเพิ่มโอกาสจะมาไหม ขอเถอะผมอยากได้ทั้งสองตัวเลยนะ คือตัวของเจสสิก้าเนี่ยถ้าเกิดได้มากบม่วงผมมีอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ตัวนะอันนี้คือสะสมฟรีนะครับยาวๆเลยนะผมปั้นเพราะว่าโคนิอาม่าเนี่ยมันเป็นทางเพิ่ม cooldown Ranger ศัตรูนะครับตัวนี้ก็จะมาใช้ combo กันนะ ถ้าเกิดได้โอ้โหดีใจดีมั้ยเนี่ยเกือบจะเฮแล้วนะนึกว่าเป็นเจสสิก้านะครับโอ้โหตัวนี้ เอาไว้ใช้ buff คะแนนใน stage event ได้ เออจริงๆมันก็ไม่ถึงขั้นน่าเกลียดอะไรมากมายนะ แต่ถ้าเกิดเรามีทีมที่ดีแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ โอ้เนี่ยอะไรเนี่ยก๊อปปี้วางอีกแล้ว โอ้โหหกร้อย ruby ได้ตัว stage วิ่งมาหนึ่งตัวแล้วก็ตัวย่อยทิ้ง ขอเถอะนะ สักตัวหนึ่งคือตัวมิริมเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ปั้น max เนี่ยเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงปลายเดือนแล้ว ผมเลยรอดูตัวใหม่นะแล้วปรากฏว่า อ่าผมก็ชอบนะครับตัวของซัลลี่ด้วยนะก็เลยคิดว่าอาจจะมาปั้นซัลลี่นั่นแหละ ถ้าเปิดได้นะต้องเปิดให้ได้ต้องเปิดให้ได้ โอ้โหดูรอบแรกนะครับ น่าเกลียดเหลือเกิน โอ้โหโคนี่แม่มดคือมันแบบว่า ไม่ถ้าได้มานะครับผมคงไม่ได้ใช้เลยสัก ไอ ดี หนึ่งนะแม้ว่ามันจะไม่ถึงขั้นน่าเกลียดนะครับ มันก็เอามา buff ได้อยู่ละ เออเรียกได้ว่าเอามาเสริมแต่มันก็แบบ buff มันไม่ได้เจ๋งอะไรมากมายนะ โอ้ผมว่าน่าจะเละแล้วนะเนี่ยอลิสนี่มาสองรอบแล้วนะครับ ขอนะอลิสพาเพื่อนมาหน่อยฮึบ โอ้โหนี่เป็นเซตสีแดงหมดเลยเฮ้ยเป็นเซตสีแดงแสดงว่าแซลลี่ต้องมา แซลลี่มาหน่อยฮึบ โอ้โหเปลี่ยนสีทันที สงสัยจะไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหนี่อุตส่าห์มาเปิดนะครับคือสี่ทุ่มปุ๊บเนี่ย จบลีกปุ๊บเนี่ยเข้าปั๊บเลยนะ อ้าวบราวโยมิ <laughs> ไม่ใช่โหสงสงสัย โอ้โหดูนี่มันออกแต่แบบตัวแดงๆหมดเลยนะ หมดแล้วมั้งเนี่ยหมดไหม โอ้ยจบเรียบร้อยนี่คือการเพิ่มโอกาสของ ไอ ดี หลักครับ เออซึ่งมันก็ไม่มี ไม่มีนะอ่ะขอดูอีกทีนึงเผื่อเขาจะแทรกเข้ามานะเผื่อเขาจะแบบอยู่ดีๆใจดีนะครับ มีตะเกียร์นะ การันตีนะครับรอบนี้มีตะเกียร์นะครับ ก็ไม่มี ไม่มี Ranger นะไม่มีใช่ไหมเนี่ย โอ้โหใจคอโหดร้ายมากเหลือเกินนะครับ โอเค reset ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเข้าเกมมาเที่ยงคืนนะก็ run เป็นวันที่สองนะครับ อ่ะหวังว่าจะได้นะ อันนี้คือจะทำให้ได้เห็นเลยนะครับว่า ก่อนนะครับ reset ลีกนะครับซึ่งสัปดาห์นี้ผมไม่ได้เล่นนะน่าจะจบ Master สามนะครับ คือมัวอ้าว Master สองได้ไงเนี่ย เฮ้ย สงสัยมีคนมาแพ้ผมมั้งเนี่ยคือสัปดาห์นี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอ้โหแสดงว่าตั้งรับค่อนข้างจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคือเล่นไปไม่กี่ทีเองอ่ะผมจำได้ว่าเล่นไป สามสี่ ทีเองนะโอเคได้มาอีกสามร้อยเจ็ดสิบเก้า รูบี้นะครับ เออผมว่าน่าจะเหนื่อยนิดนึง อ่ะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องลุ้นนะครับต้องเอาให้ได้นะ โอ้โหขอเถอะคือผมแอบไปส่องแล้วนะหลังจากเปิดตอนสี่ทุ่มนะครับโอ้โหเห็นมีคนเปิดได้กันเยอะนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่มโอกาสมันคือเพิ่มโอกาสนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเพิ่มโอกาสแล้วจะได้กันทุกคนแค่มันมีคนที่เปิดได้กันเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะ เออแต่คนเกลือก็ยังต้องมีนะครับแล้วก็คงต้องมีเยอะนะ โอ้โหมาอีกแล้วโอ้เจ็บปวด รวดร้าวเหลือเกินนะ ผมคงเอาไว้ใช้นะครับเป็นตัวบัฟคะแนนสองตัวเลยแล้วกันเออแยกตัวมาซะเลยนะ โอ้โหบทจะมานี่มาเจ็ดดาวอย่างเดียวเลยครับ อะไรกันเนี่ย ถ้าไม่ไหวเนี่ยผมก็คงไม่เปิดแล้วนะ ไอ ดี หลักเนี่ยอาจจะแบบว่าเดือนนี้คงจะเปิดด้วย ตั๋วนะครับแล้วก็รูบี้นี่อาจจะนิดๆหน่อยๆอ่ะรอสะสมแล้วกัน เออต้องบ่นเยอะๆหน่อยเผื่อจะออกมาบ้างโอ้โห เจ บี ทองคำเอาทองคำไปขายได้ไหมแล้วเอามาเปิดกาชาอีกรอบ โอ้โหเกลือหนักมากจริง โอ้พี่บ๊อบนี่ก็มา โอ้โหรอบแรกที่เปิดไปแล้วก็มานะ นี่ครบยังเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะครบหรือเปล่าโอ้โหเนี่ยครบแล้ว จบเรียบร้อยครับ ไอ ดี หลักนะครับ ไม่เป็นไรแม้ว่าจะเป็น ไอ ดี สายเติมอยู่ ไอ ดี เดียวนะอ่ะบางคนเผื่อติดตามกันใหม่ๆนะครับ ไอ ดี สอง สาม สี่ ห้า หก นี้เป็นสายฟรีนะคือทุกอย่างจะมีแบบว่าจำกัดจำเขี่ยมากๆนะครับแต่ ไอ ดี หลักนี่เติมนะครับเติมแล้วเป็นแบบนี้นะเหนื่อยไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวแถมแล้วกันไปเปิดกันที่ ไอ ดี ห้า นะครับเพราะว่า ไอ ดี ห้า นี่ Ruby ไม่พอต้องรอปิดลีกนะครับก็เดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ห้า กันครับ โอเคมาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ห้า นะครับเอาวันนี้ก็จะมีสองคลิปนะครับเป็นคลิป ไอ ดี หนึ่ง นะครับพ่วงกับ ไอ ดี ห้า นะครับแล้วก็ ไอ ดี สี่ พ่วงกับ ไอ ดี หก นะครับอ่าสามนี่เปิดไปแล้วนะไปดูกันได้นะครับสองนี่ก็เปิดไปแล้วนะครับ โอเค ไอ ดี นี้เนี่ยต้อง รอนะครับ reset ลีกเนี่ยเพราะว่า Ruby เนี่ยมีไม่พอนะครับ เพชรหนึ่งครับ ไอ ดี นี้ อ่า ไอ ดี รองตอนนี้ผมไปจบ เพชรหนึ่งหมดเลยนะครับ คือบาง ไอ ดี มันขึ้นได้สูงกว่านี้นะแต่อย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่ได้ซีเรียสจบเพชรหนึ่งก็เพชรหนึ่งนะเพชรหนึ่งนี่ก็โอเคแล้วนะ เออเพราะว่า ไม่ไม่ค่อยได้เล่นทั้งสัปดาห์นะครับ ผมจะมาเล่นเอาช่วงวันศุกร์วันเสาร์นะครับคือแค่นี้ก็เอาสบายใจอ่ะ อ่ะมาลุ้นกันครับ ตั๋วสามสิบใบนะครับ แล้วก็จะเปิดกันทั้งเดือนเลยนะถ้าไม่ออกนะครับใน ไอ ดี ที่ไม่ออกเนี่ยบอกเลยว่าใช้ตั๋วเปิดกันยาวๆโอ้โหแอบตกใจมาตัวเล็กๆนะ โอ้โหเป็นซัลลี่นะครับซัลลี่ป้อมบึ้มนะครับซึ่งตัวเกมเขาแจกมาเอ้ยแต่ว่า มันมันเปิดได้แค่ครั้งเดียวนี่นะ อ่าตัวแชมเปญนะครับฮีเมะแล้วก็ซัลลี่ป้อมบึ้มนะครับมาแล้วครับขบวนการเจ็ดดาว ไอ ดี ห้า ตัวก๊อปปี้มีหมดแล้วนะครับ อืมอ๋อ ไอ ดี นี้ไม่มีตัวบินนะ อ่ะตัดตัวบินให้เขาหน่อยนะเออจะได้เล่นง่ายๆสักนิดหนึ่งนะครับ ไอ ดี นี้มีไทกะแม็กซ์ครับมีคิงแม็กซ์ครับเหมือนจะถูกโฉลกกับ รอบโคราโบซะมากกว่านะโอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะจะให้ปั้นแม็กซ์ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ไอ ดี นี้เอาแซลลี่มาดีกว่าอ่ะขาด อุ้ยไม่ขาดดีเรามีไทกะแล้วแต่ก็ใช้ได้นะ อ่ะฟิจูนะครับฟิจูนี่ผมมองว่า พี วี พี ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะคือมันแค่ buff สะท้อน damage นะครับนำไปตี guild raid ดีกว่านะครับ พี วี พี บางตัวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายแล้วนะ ก็แบบไม่ได้มีอะไรโดดเด่นประมาณนี้ ออกมาพักก่อนหนึ่งรอบแล้วก็เปิดรอบสุดท้าย ฮึบ มาลุ้นกันครับ ถ้าได้แซลลี่ก็ปั้น max ครับ อ่ะ ไอ ดี ลอง ไอ ดี ไหนเปิดได้เนี่ยผมปั้น max หมดเลยนะ ตัดมาหน่อยฮึบ โอ้โห บราวมาร์ชเมลโล่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นบาร์บีคิวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอแสดงเจตจำนงสักนิดนึงนะ ว่าเราอยากได้ตัวนี้ ขอให้เราหน่อยเถอะ จัดมาสักหนึ่งตัว จริงๆอยากได้ทั้งสองตัวเลยนะ แต่เพิ่มโอกาส คือมันหลังเที่ยงคืนน่ะ อย่างที่ผมบอกว่ามันต้องแบบดวงดีจริงๆนะ เพราะว่าเขาจะจัดขบวนการเจ็ดดาวมาให้เราแบบนี้นะครับ อ่ามูซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ตัวกันบิน อ่าไอดีนี้มีตัวแซลลี่หิมะละ ก็ไม่อยากได้ตัวกันบินนะครับ แมวกวัก โอ้โห คงต้องเล่นไสยศาสตร์แล้วมั้งเนี่ย กวักเอ้ย กวักเอ้ย กวักแซลลี่มาหน่อย โอ้โห ไม่เอาโคนี่เล่นน้ำ เจสสิก้า โอ้โห หน้าตายังไม่ใช่ ขออีกตัว มา โอ้โห เอาอีกแล้ว ไม่รู้จะพูดไงเลยนะครับ โหนี่แม่มดฝึกหัด อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเอามาสลับเป็นอัลตร้านะ ก็ได้กบดาวอัลตร้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมไม่ปั้น max แน่ๆนะ คือคงปั้นมารีวิว เออ โอเค โอเค อย่างน้อยก็เอามารีวิวแล้วกันนะ เออ มีตัวรีวิว เฮ้ย ครบหรือยัง ครบหรือยัง อ่ะ ลองไปดูคลิปกาชาอื่นๆแล้วกันนะ จบเรียบร้อย เออ ก็ถือว่ามันเพิ่มโอกาสจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเพิ่มโอกาสสองตัวนี้ <laughs> ทำไมไอตัวโหนี่แม่มดเนี่ยมันออกเยอะเหลือเกินนะครับ อ่ะ ส่องดูทีมกันสักนิดหนึ่งนะ ไอดีนี้ก็เล่นแบบจบเพชรหนึ่งสบายๆนะครับ ก็ปั้น max มาสามตัวนะครับ ในครั้งนี้ปั้น max ได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะ คือก็มีคนถามเยอะ ผมก็ตอบไปเยอะแล้วนะครับ ว่าทำไมไม่ปั้นจระเข้ล่ะ อ่า บอกให้คนอื่นปั้นนะครับ ทำไมไม่ปั้นมูลดูยางล่ะ คือด้วยความที่ว่าไอดีนี้มันจบเพชรหนึ่งสบายๆอยู่แล้วไง ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เราก็รอนะครับ เก็บกบเอาไว้ดีกว่า อ่ะ กบม่วงมีสี่นะครับ แปดเอง เฮ้ย ไอดีห้าทำไมมีกบม่วงน้อยจัง อ่ะ ก็เก็บนะครับ เก็บ เพราะผมมองว่าปีหน้านะครับ ผมคงเล่นยาวๆต่อไปอีกหนึ่งปีนะ ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดเนี่ย คง อ่า ยังแคสนะครับ เกม Line Ranger เป็นหลักนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่กันยาวๆ เพราะว่าแผนตัวเกมนี่คือเขาอัปเดตกันยาวๆเลยนะ กี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้ เยอะครับ สงสัยนะ อาจจะเดี๋ยวก่อน เราคงต้องใช้ตั๋วกาชาเนี่ย เปิดนะครับ เปิดจนถึงที่สุดก่อนนะ เออ เผื่อจะได้มานะครับ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ย ตั๋วแจกอีกเพียบเลยทีเดียวนะครับ โอเค วันนี้นะครับ ก็เปิดกาชา ไอ ดี หลักนะครับกับ ไอ ดี ห้า เละเทะเลยทีเดียวนะครับอ่ะไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะเป็น ไอ ดี สี่ นะครับพ่วงกับ ไอ ดี หก ก็ไปดูกันว่า ไอ ดี นั้นเนี่ยเปิดพ่วงกันแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับสอง ไอ ดี นั้นเนี่ยเปิดตอนสี่ทุ่มนะครับอ่าอันนี้คือ ไอ ดี หลักนี่เปิดทั้งสี่ทุ่มนะเปิดทั้งเที่ยงคืนให้ดูนะครับว่าโอ้โหผมว่ามันน่าจะมีความต่างแหละอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีแล้วกันนะครับขอให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการแล้วกันนะอ่ะส่วนเกียร์มันเป็นเกียร์เซตเตียวนานะครับถ้าคนที่ไม่ค่อยมีเกียร์ดีๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีนะ อ่าผมเองก็อยากได้นะครับแต่ว่าคงต้องมาเปิด Ranger เป็นหลักนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ